เลือกตั้งกัมพูชาป่วนหนัก เขมรลุกฮือ ประท้วงข้ามทวีป ทางการพนมเปญไล่จับขังคุก UN จี้ปล่อยนักกิจกรรม ชาวเน็ตสับฮุนเซน อย่าสอดการเมืองประเทศไทย วุ่นวายไม่จบนะครับกับประเทศกัมพูชาที่ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งก็ยิ่งจะมีการออกมาประจานความอัปยศของฝ่ายกุมอำนาจทางการเมืองที่นำโดยนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาซึ่งพยายามจะขัดขาฝ่ายค้านหรือทุกๆฝ่ายนั่นแหละที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเขาและทำให้มีคำถามจากนักวิเคราะห์ทางการเมืองของกัมพูชาว่าจะจัดเลือกตั้งไปทำไมในเมื่อยุบพรรคฝ่ายค้านและไม่มีคู่แข่งอะไรเลยเหมือนเลือกตั้งเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองเท่านั้นและล่าสุดนอกจากยุบพรรคแสงเทียนที่ดูแล้วมีแววพอจะแข่งกับพรรคของนายฮุนเซนได้เขายังไล่จับนักกิจกรรมที่ออกมาประท้วงจน UN ต้องออกมาจี้ให้ปล่อยตัวด่วนเพราะหนึ่งในนั้นคือชาวเขมรที่ได้สัญชาติอเมริการวมทั้งมีอีกหนึ่งรายที่หนีการจับกุมเข้ามายังประเทศไทยแล้วถูกเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบจับตัวไว้ได้ขณะเดินทางจากที่พักไปที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติจนหลายฝ่ายห่วงว่าถ้าถูกส่งตัวกลับไปยังกัมพูชาเขาต้องถูกนายฮุนเซนขังลืมแน่นอน โดยสำนักข่าว เรดิโอ ฟรีเอเชีย ได้รายงานว่านายโทซัมนังนักกิจกรรมและสมาชิกพรรคแสงเทียนวัย สามสิบสี่ ปีได้วิพากษ์วิจารณ์นายฮุนเซนกับพรรคการเมืองของเขาอย่างเปิดเผยหรือพูดง่ายๆว่าด่าออกสื่อนั่นแหละครับจนถูกทางการตามล่าตัวและหนีเข้ามาในประเทศไทยและถูกจับได้ทำให้ล่าสุดเนี่ยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ออกมาให้ข่าวว่าจะยังไม่ส่งตัวนายโทนให้กัมพูชาส่วนนายเสงเทียรี่ที่เป็นพลเมืองกัมพูชาและได้รับสัญชาติอเมริกันขณะที่ลี้ภัยไปสหรัฐแล้วกลับมาทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและคัดค้านการกดขี่ด้านสิทธิมนุษยชนในเขมรแต่กลับถูกจับกุมในหลายข้อหาทำให้คณะทำงานต่อต้านการคุมขังตามอำเภอใจของสหประชาชาติเรียกร้องให้รัฐบาลของนายฮุนเซนปล่อยตัวนางเสงเทียรี่ทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขแค่นั้นยังไม่พอนะครับยังมีการแฉต่ออีกว่าเจ้าหน้าที่ของกรุงพนมเปญได้เข้าจับกุมสมาชิกพรรคแสงเทียนสองคนแล้วยัดข้อหาร้ายแรงว่าปลุกระดมให้เกิดความไม่สงบในสังคม แน่นอนครับว่าเรื่องที่ทางการกัมพูชาเนี่ยไล่จับคนเห็นต่างทางการเมืองเยอะขนาดที่ต้องหนีออกจากประเทศกันวุ่นวายทำให้ชาวเขมรที่อาศัยอยู่ตามต่างประเทศยิ่งไม่พอใจและออกมาประท้วงกันยกใหญ่ยกตัวอย่างชาวเขมรในสหรัฐอเมริกาพากันออกมาเดินขบวนประท้วงไปถึงสถานทูตกัมพูชาในกรุงวอชิงตัน หรือที่แรงๆหน่อยก็ชาวกัมพูชาในออสเตรเลียพากันรวมตัวประท้วงเพื่อประจานการกระทำของนายฮุนเซนถึงการเลือกตั้งที่จอมปลอมในครั้งนี้โดยพวกเขาช่วยกันแบกโลงศพแปะรูปนายฮุนเซนพร้อมตะโกนบอกว่าถ้านายฮุนเซนยังมีชีวิตอยู่ประเทศกัมพูชาจะไม่มีทางมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแล้วตบท้ายด้วยการรุมกระทืบหุ่นจำลองนายฮุนเซนอย่างสนุกสนาน ข้ามไปอีกทวีปหนึ่งนะครับชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นได้ออกมาประณามนายฮุนเซนว่าการที่ทางการกัมพูชาเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชนจับใครต่อใครไปขังไว้มั่วไปหมดนั่นจะยิ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศแย่ลงเพราะยุโรปจะยิ่งถอนสิทธิพิเศษด้านการนำเข้าสินค้าจากกัมพูชาและนั่นก็จะยิ่งส่งผลให้โรงงานอีกหลายแห่งไม่มีออเดอร์จนต้องปิดทำการและส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงชาวเขมรต้องตกงานอีกนับหมื่นคน แต่นายฮุนเซนเนี่ยกลับไม่สนใจการประท้วงของชาวเขมรในต่างประเทศมากนักและมองว่านั่นไม่มีผลอะไรกับแผนการเลือกตั้งที่วางไว้ของเขาและห่วงการชุมนุมประท้วงในประเทศมากกว่าโดยล่าสุดได้สั่งให้ใช้กองกำลังกว่า เจ็ดหมื่น นายพร้อมอาวุธครบมือเพื่อปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในวันเลือกตั้งซึ่งกองกำลังที่ว่านี้พร้อมที่จะเข้าแทรกแซงปฏิบัติการเพื่อหยุดผู้ที่อาจจะก่อปัญหาในทันทีแต่ก็มีการตั้งคำถามจากนักวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับว่าแค่เลือกตั้งต้องใช้ทหารติดอาวุธสงครามถึง เจ็ดหมื่น คนเข้าควบคุมเลยหรือนี่มันเลือกตั้งหรือเป็นการทำสงครามกับประชาชนกันแน่รวมทั้งมองว่านี่เป็นการใช้กำลังทหารเพื่อข่มขู่ประชาชนชัดๆอีกทั้งทุกคนต่างก็รู้แก่ใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ประชาชนกลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยและฝากคำถามไปถึงผู้ที่จะเข้าสังเกตการการเลือกตั้งจาก สิบห้า ชาติที่จะเข้ามาดูในครั้งนี้ว่าพวกคุณไม่เห็นถึงความผิดปกติของการเลือกตั้งเลยหรือว่ามันมีอย่างที่ไหนที่รัฐบาลจะขนทหารถืออาวุธออกมาควบคุมการเลือกตั้งเยอะขนาดนี้ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ นายฮุนเซนเนี่ยยังเย้ยไปถึงผู้นำฝ่ายค้าน โดยทวิตแซะถึงการเมืองไทย เกี่ยวกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าความล้มเหลวของนายพิธาที่ไม่สามารถขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะเสียงสนับสนุนไม่พอ คือความล้มเหลวครั้งใหญ่ของบรรดานักเคลื่อนไหวฝ่ายค้านที่หลบหนีอยู่ในต่างแดนเช่นกัน ซึ่งน่าจะหมายถึงนายสมรังสีที่ลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศส เพราะพวกทรยศเหล่านี้คาดหวังมาตลอดว่าเมื่อนายพิธาก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย พวกเขาจะสามารถปลุกระดมต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาผ่านดินแดนของไทยได้ แต่ตอนนี้ความหวังของพวกฝ่ายค้านได้เลือนหายไปแล้ว ดังเกลือที่ละลายในน้ำ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์จากข่าวที่เราเคยรายงานไปแล้วนะครับ เรื่องนายสมรังสีจะเดินทางกลับกัมพูชา โดยผ่านทางชายแดนไทย หลังจากนั้นนายฮุนเซนได้ออกมาขู่ว่าถ้ามาจริงเขาจะเอาจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปรอยิงอยู่ที่ฝั่งกัมพูชาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อนายฮุนเซนได้โพสต์ข้อความพาดพิงถึงการเมืองของประเทศอื่นอย่างนี้ ทำให้โดนโจมตีจากหลายฝ่าย ทั้งชาวเน็ตไทยและต่างประเทศ หลายคนคอมเมนต์ว่านี่เป็นเรื่องการเมืองในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีของกัมพูชามายุ่งอะไรด้วย ส่วนนายคิมซก นักวิเคราะห์ทางการเมืองของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาซัดว่าปกติแล้วผู้นำของประเทศหนึ่งจะใช้คำพูดที่ดีและหลีกเลี่ยงใช้คำพูดแย่ๆกับนักการเมืองประเทศอื่น โดยเฉพาะกับคนที่ชนะเลือกตั้ง แต่นี่อะไรทำให้ล่าสุดนายฮุนเซนได้ลบข้อความเหล่านั้นไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมชี้แจงเพิ่มเติมว่าผมไม่ได้ต่อต้านคุณพิธานะและพร้อมที่จะทำงานร่วมกันในกรณีที่คุณพิธาได้เป็นผู้นำรัฐบาลไทย ผมเคารพการตัดสินใจของคนไทยทุกคน และจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย ผมพร้อมร่วมงานกับผู้นำไทย ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากใครหรือพรรคใด และฝากไปถึงกลุ่มเขมร หัวรุนแรงว่าผู้ใดที่คิดจะใช้ดินแดนไทยทำกิจกรรมต่อต้านกัมพูชา รวมทั้งใช้ชื่อนายพิธาเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ควรหยุดการกระทำนี้เสีย และอย่าอาศัยลมหายใจของผู้อื่น เพื่อทำลายชาติของตนเอง แน่นอนครับ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม กองทัพคีย์บอร์ดของไทยยังตามถล่มสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มของนายฮุนเซนต่อไปอีกว่าแทนที่จะมายุ่งหรือกล่าวพาดพิงประเทศอื่น ควรเอาเวลาไปพัฒนาเศรษฐกิจประเทศตัวเองจะดีกว่าไหม ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต